เอาไหมว่างใดเกาะ
ปีหน้าเสร็จ
อืม
ทำนาเสร็จแล้วไปเที่ยวกัน
ปีพศอะไรปีหน้าน่ะ
เที่ยวไหน
หกห้า
เออเดือนอะไรทำนาเสร็จประมาณการได้ไหม
ดำเอาปะ ถ้าดำเอาก็ต้อง ประมาณมิถุนา อืมหน้าดำอยู่ที่น้ำมาเร็วมาช้า
ชัวร์
แต่ว่าปีหน้าปีหน้าแน่นอนใช่ไหม
<laughs> อืม
จริงๆ
ใช่
ปีหกห้าเหรอ
ใช่
ไม่กี่เดือนหรอก
<laughs> ไม่ใช่ต้องบอกว่าสองห้าสองห้าหกห้านะไม่ใช่ว่าสองพันหก
รอได้
ตาย
รู้ทันอ่ะ
<laughs> รู้ทัน
ศูนย์โอ้ยดูดีใจอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
ดีใจที่ได้ไปเที่ยว
แต่ว่ามันต้องเดินทางกี่โมงวะถึงจะไปทัน
เอาก็ต้องดูโทรถามเขาดิเจ้าหน้าที่ที่เขาจะ
ฮะ
ว่า
ค่าขึ้นไปก็ต้องให้
อ่ะถ้าได้ถ้าเขาไปเที่ยวได้เขาลดน้ำหนักเลยกิโลหนึ่ง
มันมีรอบ
<laughs> โอ้ยโอ้
มัน
ย
มันจะคือ ความที่ว่ามันขึ้นไปยากนะเขาเขาจะไม่ไปตลอดเนี่ยมันจะมีรอบเจ้าหน้าที่ขับรถอีแตนพาขึ้นไป
ต้องถามลูกเหรอ อืม
รถไถเดินตามนะ
อืม
เออเขาจะพาครับเนี่ยอะไรขึ้นไป
ไม่เป็นสนากลัวนะ
โอ้ไปช้าๆเนาะเขาก็ให้ดูถ่ายรูปไปรอบข้างอะไรนั่นเนี่ย
สองห้าหกห้าเนาะพศ
ว่า
สอง
ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
เขาเรียกว่ายังก่อน
สองพัน
เห็นบ่เศร้าก่อนเขาขึ้นรถอี
ยังก็คือ
ห้าร้อยหกสิบห้าจำไว้นะคะ
พวกยูยูทูบเบอร์สายเที่ยวไหม
ดำนาเสร็จ
มันก็จะเลาะหาที่เที่ยวใช่ไหม
ทำไม
อืม
อี ที Fishing จะพาไปเที่ยว
ใช่
ป่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รถอีแตน
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รถไถ
ต้องว่าให้มันชัด
เอาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ๆ
เดือน
บ้านหน้าคำให้หรือมั้ง
เดือน
จำชื่อว่า
ดำนาเสร็จใช่ไหม
รู้รู้ไหมว่ามันไปทางหน้ายุ่ง
ดำนาเสร็จใช่ไหม
เออ
จ้ะดำนาเสร็จ
ไม่เฮ็ดไรมั้งปีหน้า
ทำไร ดำเอา นะจ๊ะค่าดำเอา
ถ้าไม่แม่มาจอย
เราก็ต้องหัดทำเองบ้างแล้วนะสูไม่มีพ่อกับแม่
แม่ว่ามีค่าตัว
เอ้า
ช่วยจะทำยังไงเนาะ
ก็ลงช่วยกันไง
แม่แม่บอกว่าค่าตัวแม่ แม่เยี่ยมเราเลยค่าตัว
แล้ว ให้แม่มาช่วยเราก็ไปช่วยแม่คืน
อยู่แต่ละหน้าแม่
น้องแม่มาเฮ็ดพี่ก็ได้ เนี่ยเลยเราบ่เฮ็ดเบิดดอก
แม่แม่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเนี่ย
มาเห่ามาเห่ามาเห่า
เนี่ยว่าหน้าแม่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แม่บอก
เอาไม่ไม่เบิ่งเรียบร้อย
มาเห่ามาเห่ามาเห่า
ใช่ไหมอ๋อ
มาเห่ามาเห่ามาเห่า
เอาลูกเกินจะมาจะไปดำเปลี่ยนกันเนาะก็ถามว่าว่าเป็นยังหน้าแม่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตุกกาบ น้องน้องขายาบ่ได้
พ่อชอบดุมาทุกวัน
อืม
มึงก็ตกกานวัตกรรมใหม่แหน่แหมมึงก็ต้องเก็ตไอเดียใหม่ใหม่แหน่แหมอย่าตกกล้าโบราณหลายมึงน่ะ
ขาดเพราะเหรอ
ไม่ไม่ต้องลงทุนเยอะ
มันบ่ลำบากผู้คนดำเนี่ยมันนาดว่าก็สิได้มื้อหนึ่งหิ้วถาดเพาะ
เราเอ๊ะ
อุ้มพริกลง
ปีนี้บ่บ่ยากเลย เครื่องพ่นปุ๋ยน่ะ ซื้อปุ๋ยมาหว่าน เอาใส่บอกอันทังนั่นแหละหว่านเลยพ่น ปุ๋ยเม็ดนะ เอาเทใส่ในถัง
อืมเขาก็เฮ็ดตลาดอีสาน
เครื่องอะไร
เครื่องพ่นปุ๋ยเจ้าน่ะ เอาเม็ดปุ๋ยเทลงเลย แล้วก็
เครื่องพ่นยาก็ว่าแหน่
พ่นยา
อะไร
เครื่องพ่นยา
อ๋อคือพ่อเฮ็ดตะกี้แหม
เอาเครื่องพ่นยาใหญ่เจ้านี่ล่ะอันบักตรงลงนี่ล่ะ
มันพ่นปุ๋ยเม็ดไม่ได้
ได้
ได้พ่อมันเฮ็ดเด้
พ่อเอาไปว่านฮอดเขา
สามสิบไร่เฮ็ดบ่พอหั่น
อันไหนวะ
อันเจ้าซื้อให้เจ้านี่ล่ะ
ไม่ใช่มันคนละอย่าง
จำบ่ได้
มันคนละอย่าง
เห็นเขาพ่อใหญ่เขียนบ่
อันนี้มันพ่นปุ๋ยน้ำ
เอาเจ้าไปซื้ออันบอกอันนั้นก็ได้บอกต่ออันเป็นยางโปกปากโปโปยังไงน่ะ
มันคนละแบบ
มี
มันต้องไปดูรูดูดมัน
เนาะเนี่ยของของนี่น่ะ
ของอีบอตะกี้มันเป็นอันบักหัวเอเลี่ยนน่ะมันยังแม่นเอามาพ่นปุ๋ยน่ะ
คือของลุงเขียนน่ะอันเดียวกันพ่นปุ๋ย อัน อันนั้น
อ๋อนี่เฮาดัดแปลงบ่ได้
ไม่พ่นดอกปุ๋ยไม่ไม่เอาลงปุ๋ยไม่เอา
เป็นหยัง
ใช้ปุ๋ยน้ำพอ
ปุ๋ยน้ำแบบใด
มันก็มีทุกช่วงอายุของปุ๋ย
กับเปลี่ยนเฮาบ่ต้องซื้อหัวมันอาจสิได้
ช่วงแรกเราก็ใส่แค่ทุ่งเศรษฐีเพราะว่าจะเอามา จะรอมันตั้งท้องเราค่อยไปซื้อสูตรไอ้
เอาอีหยังใส่ส่งเสียทีเข้า
ข้าวแมนก็มันเป็นยูเรียไหม
พญาโอเฮ็ดซั่นแหละ
กินทางใบไหม
พญาโอเอา
เขาไม่ไปถ้า
เอาที่ว่าแมวไป
มันอย่างนี้ข้าวน่ะถ้ามัน
เห็นบ่เห็นเฮ็ดหน้าอั่นเกี่ยวกอได้ปะ
ดูดอาหารทางพืชทางรากอ่ะมันต้องรอเวลาที่มันกว่าจะเอามาปรุงมาอะไรกว่ามันจะได้กินนะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ถ้าทางใบอะฉีดฉีดปุ๊บพรุ่งนี้มันก็ได้กินแล้วมันใช้เวลาแค่วันเดียวมันก็ได้กินเอามาปรุงเป็นอาหารเลย
เด้ออย่าให้มีหยังเด้อ
โอ้ยหน้าดำนะมันก็มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็สิบ่มีหลายส่ำหว่านดอก
กระท้อนเอา ก็บอกอ้อมเหมือนแม่กับลูกสามคนเฮ็ดลูก ลูกหญ้า
ปีหน้ามันก็สิใหญ่นะมันก็สิรกกาช่วยได้ตั่วบักออม
โอ้ยแม่นบ่แหล้ว
พ่อแม่ลูก
แปะเด้ฮัก
หักเบิดแหล้ว
บ่มันก็เจ็ดขวบมันก็สิเว้ารู้เรื่องหั้นล่ะ
แต่ว่ามันโลกาบ่ได้ฮอดสิบมัดเอาเสียโลด
อืม
ดูลองอันได้ห้าสิบไอ้ยินสิมาแล้วไปนั่งเสื้อเมียอยู่ตั้งหมดสามเที่ย
เอาแกบดำมาลง
หึ
ก่อนว่าตกกะ มันลกลงมา
มันก็ต้องอั่น อัดเฟียงแล้วก็เอาลงเลยแหล้ว
บำรุงอืม
อืม
คันจะเฮ็ดอีหลีมันก็ต้องลงไว้แต่เนิ่นเนิ่นตั่ว
ไม่ให้ตะกร้าไหมเอาแกบดำมาลงสักรถหนึ่งยายมันตัว ให้เอาเปรให้กบ มันตกตาได้ห้อง
บัดนี้ก็ต่อเพียงเข้าไปขอไว้แล้วเด้ เมื่อวาน
สูโทรหารถอัดเฟียงแล้วบ่สู
อู้มันมันจะไม่ทันแล้วนี่ปอเดือง
ฮะ
มันก็เข้าไปแจก
ฮะสูพากันอันนี้แล้วบ่ โทรหาแล้วบ่
โอ้ยัง
ไม่ปีที่แล้วก็ต้น
บ้าเลยเขาให้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกานี่จนเข้าธันวาแล้วยังไม่แจกเลย เราไปเบิ่งอยู่ข้างหลังเต็มอยู่ปอ
ไม่ใช่
แต่ว่าเขายังไม่ปล่อยไงเขายังไม่ปล่อย
เทืองแมงบ่แจก โคตรทุเรศเลย
บ่เว้าถึงว่าเราก็ค่อยปลูกก็ได้ปอเทือง เราค่อยหว่าน
ไม่ก็จะมาเป็นพืชสดไปหว่าน หว่านจักเดือน มีนาก็ได้ แล้วก็ไถเมษาเลย คือไม่ต้องรอให้มันเป็นดอกเหมือนทุกปีเลย เกิดมาจักเพียงหัวเข่าไถถิ่มเลย เอามันเป็นปุ๋ย
อืม
บ่ถ้าเราปล่อยมันแข็งเห็นบ่ มันเป็นก้าน มันบ่เปื่อย
มันนี่พันเขาเจ้าจะใส่ที่ไหน พันเขาเป็น
มันก็
เอากระเสือก
แม่สองปีแล้ว
ของ ของปีนี้เรา ของปีนี้เราซื้อมาใหม่ใช่ไหม ที่เกี่ยวไปกินเนี่ย เราซื้อพันธุ์มาใช่ไหม
ซื้อซื้อพันเขาสองปีแล้วปีแรกก็ซื้อสอบหนึ่งปีกายก็ซื้อสองสอบ
เออก็ เอาของที่เราเฮ็ดนี่จ่งไว้จัก สามไร่นี่สอบหนึ่งมันแล้วบ่แม่ สองสอบบ่โอกา
โอ้ย
ดำบ่
ดำ สองสอบแล้วหว่านตะกร้าสองสอบก็จ่ง
ปีหน้าจะ
แก้ไว้
ไว้สองสอบเป็น
ดำเอา
กับหัวหัน
พัน
ดำเอาเพราะว่าน้ำน้ำคลองเขาก็มีเขาก็ดำมันนั่นเอาเลย
ดำสาไรคือบ่ดำเบิดข้องอ่ะโลดเมาบอกว่าไปได้เบิดข้องน่ะ
แม่ก็ว่าเลาสิเฮ็ด อั่น เป็นแปลงยาแดง
เจ้าอย่ามาเฮ็ดนั่น
เลาว่าเลาสิแปลงหม้องใดเป็นแปลงยาแดงยา
เอ้มาหาเวียกไอ้นมปานนั้นนะ
โอ้ เฮ็ดส่ำนั้นล่ะแม่ ถ้าปีหน้ามันเข้าโลละสามบาทเฮ็ดจั่งใด
ไม่มีไม่มีอยู่จริง เราอย่าไปโฟกัสที่ไอ้นี่เราไม่ได้ขายอีทเราทำขายเอง
ไม่เราก็
เขาสิผ้าสี
ก็ได้
ก็บ่ความหมายเราก็
เขาขาย
อืม
เฮ็ดนี่ไง
เขาจะเฮ็ดแพ็กเกจของเขาเองปีหน้าบ่ละ
ไปเจ ลงสีก็มีเราไป อืม
นี่ลิอ้าวอันนี้ได้เห็นแพ็กเกจอิหยังถุงมันเขาเขาเจ้านั่นนี่หั่น
เออนุชไอ้นุชซื้อมาฝาก
อ๋อเอานวด
อันล่ะเฮ็ดแบบนั้น
ไม่ได้ซื้อของนุชทำ
บ่
เอามากินน้ำแหน่แม่บักโม
ขาย
อื
เฮ็ดเองนี่น่ะ
ม
อืมนุชทำขาย
ลูกค้าลูกค้าสั่งก็เลยเอามาส่งก็เลยมาให้เบิ่งอืม
บ่
มาให้
อ๋อเบิงมีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว
ผลิตเองเฮ็ดเอง
อืมมีเครื่องซีลสุญญากาศอะไรของเขาเขาทำเอง
ลูกค้า ลูกค้าสั่งแล้วก็เลยเอามาก็เลยมาให้นำ
มันเห็ดรีบๆมันวางสิ
อืม
มาถึงว่าเราต้องมีเครื่องปริ้นหนึ่งเครื่อง
นี่เด็กที่ว่ามันปิ่นไอ้ตัวนี้อายใส่ในถุงด้วยแล้วก็สูดอากาศ
อืม เห็นไหมเขาทำ
ข้าวกล้องเลย
ใช่
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเจ้า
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 จากธรรมชาติคัดสรรร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสิเอาซื้อเขาก็เอาซื้อเขาใส่
ข้าวเมือง แล้วข้าวเมืองอีล่ะ
เขาไม่เขาก็แบบว่าเฮ็ดลูกค้าที่ได้จดจำได้แม่บ่เฮ็ดแต่ช่วงแบบว่าเขาเขาออกใหม่ๆน่ะแม่
แล้วข้าวเมืองอีน่ะ
อืมเขาก็ว่าเขาขายแบบ
ข้าวเมืองจีนกินไม่ได้ลูกมันทำมาจากพลาสติก
เธอจะอะไรกับเมืองจีนมากมายอ๋อ ไปละค่ะท่านผู้ชม โซกันแล้วแล้วไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว